สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการสีข้าวนะครับ นี่ขั้นตอนแรกขั้นตอนที่หนึ่ง หมายถึงเอาข้าวใส่ในเครื่องร่อน จะทำการร่อน เพื่อจะเอาสิ่งเจือปนในเมล็ดข้าว ที่ติดอยู่ในเมล็ด ที่อยู่กับเมล็ดข้าวนะครับ ให้ ออก เพื่อจะเป็น เพื่อ เป็นการทำความสะอาดและได้เมล็ดข้าวที่ สะอาดพร้อมที่จะนำไปกระเทาะเปลือก ในขั้นตอนต่อไป พวกฟางข้าว และดินที่ติดหรือเจือปนมา ก็จะออกมาอีกทางหนึ่ง นะครับ ทางนี้ก็เป็น ดิน ดินเล็กแกลบ ข้าวลีบ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น ฟางข้าวเศษไม้ หินก้อนใหญ่ๆเศษขวดนะครับ สุดท้ายแล้วเราจะได้เมล็ดข้าวที่สะอาด พร้อมที่จะ ไปกระเทาะเปลือกในขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไป ก็เป็นการขั้นตอน เป็นขั้นตอนที่ทำการกระเทาะเปลือก การกระเทาะเปลือกหมายถึงการ กระเทาะเปลือก ของเมล็ดข้าวที่ให้ออกมา ซึ่งเป็นแกลบ ส่วนเมล็ดข้าวนั้นตอนนี้ก็จะเป็น ข้าวกล้อง นะครับ การกระเทาะเปลือกนี้จะ เอ่อมันจะ กระเทาะออกไม่หมดนะฮะ ก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง จะต้องทำการนำพานำไปร่อน อีก ทีหนึ่งนะครับ ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่สามก็คือเป็นการ ร่อน แยก ข้าวกล้อง ออกจากข้าวเปลือก ที่กระเทาะไม่หมด เพื่อนำ ไปกระเทาะใหม่นะครับ แล้วก็นำกลับมาร่อนใหม่ จนกว่าจะได้ ข้าวกล้อง สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้าวกล้องที่ได้จะอุดมไปด้วยวิตามิน ต่างๆ จะจะเอ่อจะเป็นการบำรุงร่างกาย ขั้นตอนที่สี่คือขั้นตอนขัดขาวนะครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นการขัด ขาว จากข้าวกล้องให้เป็นข้าวขาว เครื่องนี้จะเป็นเครื่องที่ ทำการขัดขาวแต่ก็ ไม่มาก แล้วแต่เราจะตั้งหมายถึงว่า จมูกข้าวก็มีอยู่นะฮะ รวมทั้งวิตามินต่างๆข้าวที่ได้ก็เป็นข้าวที่มีวิตามินน่ากิน เป็นเป็นข้าวที่ สะอาด นะครับ เมล็ดก็สวย น่าทานทีเดียว ขอบคุณครับ